ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมวิธีการดับปาล์มโดย ช่างผู้ชำนาญการเกี่ยวกับการแทงปาล์มโดยเฉพาะ ก็วันนี้เราอยู่กับเจ้า REVO อีกแล้ว จะมาดูกันซิว่า ชายผู้นี้มีเทคนิคในการ ดับปาล์มยังไง <laughs> นะครับ เชิญรับชมได้เลย ก็วันนี้ นี่ครับก็ นี่ก็มาดับปาล์มกัน อยู่ในเจ้าโตโยต้า REVO นะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อใครใช้รุ่นนี้อยู่แล้วก็ใช้ออกรถมาทุกปาล์ม นะครับ เทคนิคในการดับปาล์มก็ มีมีอะไรแนะนำบ้างครับ ผู้ชำนาญการ แนะนำได้นะครับ
ไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยน้ำ
เพื่อเพื่อนๆได้เอาไปปรับใช้ ใช้ได้นะ หลักๆเลยก็คือเอาเจ้า เขาเรียกว่าอะไรวะปลายปลาย ปลายทลายไอ้แหลมๆเนี่ย <laughs> ผมเรียกไอ้ปลายทลายนี่กันนะ เอาออกด้านนอกนะ เพื่อ ความสวยงาม อันดับหนึ่งเลยก็คือเราเอาความสวยงามนะความปลอดภัยช่างมัน <laughs> เอาเอาความสวยงาม ความสวยงามเขาว่าแล้ว
ดีและความปลอดภัย ถ้าเอาคนมันออกนอกมันจะไม่เกาะกัน
นะครับก็ นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ก็คือแบบนี้มันจะเกาะดีกว่านะนี่เขาบอกให้ฟังนะ มันจะเกาะดีกว่าแต่หลักๆเลยก็คือเอาสวยงามนะถ่ายรูปมาได้สวยงามมากเลยถ้าแบบนี้ <laughs> นี่หยอกหยอกครับต้องปลอดภัยนะครับนี่เราไปส่งถึงโรงงานกันเลยทีเดียวเชียว นี่เราก็อยู่ขนอมนะครับแต่ว่าเราไปไป ไป <laughs> ลิ้นพันลิ้นพันครับผม เราไปส่งที่สีชนนะ โรงงานสีชนนะครับแสงสิริ เอส พี โอ อะไรอะไรสักอย่างเนี่ยมันใน จี พี เอส นะ เพราะว่าเราทำสมาชิก อาร์ เอส พี โอ ด้วยตามคุณภาพ ระดับโลก หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ครับก็จะ คือหลักๆเลยก็คือที่ดับนี่ก็คือเอาความสวยงามเขาว่านะครับ ถ่ายรูปสวยงามมากเลยถ้าแบบเนี้ย แล้วก็ยึดเกาะได้ดี ทำให้ เพื่อนร่วมทางไม่เสียวนะครับ ใครขับรถตามหลังนี่ก็คืออาจจะไม่เสียว เพราะเราไม่ได้เกาหลัง <laughs> ไม่ได้เกาหลังให้เขานะเขาก็เลยไม่เสียว <laughs> พูด ล้อเล่นครับล้อเล่น นี่ครับ นี่ก็คือฝั่งที่ไม่ได้ดับนะมันจะดูแบบรุงรังไปหน่อย คือถ้าเราถ่ายรูปออกมาเนี่ยก็จะไม่สวยงามอันดับแรกเลยก็คือไม่สวยงามนะครับ <laughs> คลิปนี้เอาฮาอย่างเดียวสาระไม่มีนะครับผม นะครับหลักๆเลยก็คือ
ถ้าเอาสาระต้องไปดูที่อื่นนะ
<laughs> นี่ครับ ก็คือ เพื่อนร่วมทางเห็นนี่ก็คือสวยงามเลยโอ้โหเขาดับได้สวยงามมากคนดับนี่ก็คือฝีมือมากเลยทีเดียวเชียว แล้วก็ปลอดภัยด้วยครับทลายมันก็จะเกาะแน่นถ้าเราอัดให้แน่นเนี่ย <coughs> บันเทิงนิดนึงนะครับคลิปนี้ นะครับ ตากล้องถือแขนจนเข็ดหมดแล้วครับเข็ดแขนหมดแล้ว เนี่ย ช่วงนี้ก็ปาล์มออกน้อยนะปกตินี่ล้นเลย ช่วงนี้ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเอาแล้วดีกว่าไม่มี ดีกว่าไม่มีขาย อย่างน้อยก็พอให้ได้ ลูกกินนมนะครับ เจ้าตัวเล็กได้กินนม อย่าดู นี่ดูดูดูตัวเล็กครับ นี่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Gun gulf ลูกชาวสวนด้วย
แก้ผ้าอยู่นะครับตอนนี้
นี่ครับไอตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือกัฟนะครับ
ยิ้ม
น้องกุ๊บกัฟโอ้ยิ้ม วันนี้ก็จะมาอวดลูกกันเลย นี่ก็คือชื่อช่อง
พอแล้วพอแล้ว
Gun gulf ลูกชาวสวนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ มาดูต่อกัน
ที่เราทำได้
ปวดเมื่อยมือนะครับเนี่ย นี่ครับก็จะได้ความสวยงามเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อย ด้านล่างอย่าไปสนใจนะครับด้านล่างตรงนี้ช่างมัน <laughs> พอมีรั้วกั้นอยู่ นี่ ด้านบน มันจะได้เกาะ เกาะได้ดีสวยงาม เจ้า REVO นี่มันก็จะตัวถังมันเป็นรูปแบบยกสูงนะครับ มันจะสูงสูงหน่อยก็เลยต้องดับให้ดีนิดนึง ไม่มีเทคนิคตายตัวนะครับใครจะดับแบบไหนก็ได้ ให้ปลอดภัย ต่อเพื่อนร่วมถนน นี่ครับคันนี้เติม บี ร้อยด้วย ไม่มีนะ บี ร้อยนะ
เกี่ยวหน้าเดี๋ยวมึงจะไปโรงพยาบาลหน้าไปหาเรื่องอะไรเกี่ยวเกี่ยวข้านี่ใจ
เฮ้ยอย่าดังดิ
เยอะก็ได้ ไม่เกี่ยวนะอ้อมมานี่เดี๋ยวไหนพวกวางเลย
นี่ครับ เอาในคันนี้ใส่ไปยึดมา เอาอะ
เนี่ยก็เดี๋ยวดับได้
เอาเชิญครับเชิญ เชิญครับเปิดที่อีกแปลงหนึ่งเยอะแล้วคันนี้ไปไม่หมดครับ นี่ครับเราก็อยู่สองคันเลย สองค่ายยักษ์ใหญ่ REVO กับ เรนเจอร์ นะครับ ใช้ได้ทั้งคู่นะ ใครอยากจะออกมา แล้วก็ ใช้ได้ดีทั้งคู่เลยไอตัวนี้จะประหยัดน้ำมันหน่อย
หมดแล้ว
ว่างว่าง
พวกมันไม่ได้ช่วยอะไรแกวะ
ไม่ใส่หมวก ไม่ใส่หมวกนี่หัวแตกกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ม่านต่ำไปหน่อย ลงจอดรถ
เม็ดใหญ่ระดับอาร์
แต่ยาวไปที่รอ นี่ครับไม่สะใจ ยังมีพื้นที่เหลืออยู่นะครับก็เลยต้องเอาจากคันนี้มาใส่
แอม
เดี๋ยวคันนี้ก็ไปทุกอีกแปลงนึงนะครับ วันนี้ทุกกันสนุกสนาน
แอม
นี่เจ้าของสวนน่าจะรวยแย่เลยนะเนี่ย นี่ผมคนดูแลนะผมดูผมคนดูแลสวนนะไม่ใช่เจ้าของนะ นี่รถของเท่าแก่นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ
หมดแล้วครับคันหนึ่งครับเหลือคันเดียวแล้วครับ
นี่นี่ผมไม่
มึงไปบอกเขาทำไม
บอกครับว่าเราหมดแล้วนะครับโชคดีไม่มีหนี้ครับ
นี่ผ่อนทั้งคู่เลยนะทำปาล์มครับ
เออดำมึงถูกปลากู
เป็น
มาตั้งแต่ไหนมั้ง
ผู้จัดการสวนปาล์ม นี่ก็คือต้องภูมิใจนะผู้จัดการสวนปาล์มให้เขา รถเท่าแก่ทั้งนั้นนะครับไม่ใช่รถของเองนะอย่าเข้าใจผิดนะครับ <laughs> เขาให้ดูแล เราขับอย่างเดียว ก็ใช้งานได้ดีทั้งคู่นะครับ Ford Ranger ส่วนมากไม่เห็นใครเขาใช้กันบรรทุกปาล์ม ก็ใช้ได้นะไอ้ที่ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยมัน
เจอมาแล้ว
อย่าไป <laughs> ก็คือโดนมาแล้วนะไม่มีนะปัญหา มีเล็กน้อยเรื่องหัวเผา
พยาอะไรด้านนาวุธวิทย์เลย
อืม
เรื่องหัวเผานะครับหัวไม่กี่บาท
เสื้อหลวงแล้ว
เอารู้แล้ว
อืม
ก็โอเคไม่ฟรีนะครับฟอร์ดสุราษฎร์ดูแลดีครับ
บอกว่าพออยากเตี้ยว่าหลวงแล้วนี่
นี่ก็ดูการดับทลายปาล์มกันต่อ เมื่อยเมื่อยมือมากเลยตอนนี้
ลูกชาย
ใช้ได้ดีนะครับใช้ได้ดี ถ้าไอ้เจ้าฟอร์ดนี่เป็นโฟวินนี่ก็คือจะผ่านมาก แต่ที่เป็นธรรมดา เดี๋ยวรอปาล์มสิโลสิบบาทก่อนนะครับค่อยจัด Ford Ranger ตอนเดียวครับสี่มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ปาล์มโลสิบบาทเราจัดแน่นอนครับ
ดำหมอแต่ดำมาที่บ้านไหนวะแน่ดำเอออ๋อเร็ว
นี่ครับเจ้าหมาน้อย ไป
มันจะกี่โลรวง
คือเจ้าหมานี่ไม่มีความกลัว
ไม่ถ่ายมากินทุกรวง ได้ได้เร็วเดี๋ยวไปแล้ว
เราจะดูน้องหมากินทลายปาล์มนะปล้ำกับเขียวนี่จริง
ปิดปาก
ๆเม็ดปาล์มนะครับดำไหนดูหน่อยเต้ มันได้กลืนเข้าไปแล้วครับอ๋อยังครับยังครับ นี่ครับกินเม็ดทลายปาล์มนะ มีประโยชน์นะครับสุนัขกินได้
ที่ละวันนี้
<laughs> กินจนเดินไม่รอดแล้วครับหมาตัวนี้ ครับก็ไว้แค่นี้แล้วกันคลิปนี้ก็เอาแบบ สนุกสนานไม่มีอะไรมากครับสาระอย่าไปหาจากคลิปนี้ เอาความบันเทิงอย่างเดียว
เอาเลยยะมา
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ